มาดูราศีประจำเดือนสิงหานะคะ ดูราศีพฤษภค่ะ ว่าดวงชะตาจะเป็นยังไงขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ว่าชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาจะเป็นยังไงการเงินการงานความรักนะคะ ว่าคุณจะเป็นยังไงชาวราศีพฤษภนะคะไพ่นี้ดูแค่เดือนเดียวนะคะ เดือนสิงหานี้ราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้าง ความสำเร็จเรื่องงานราชินีผู้มีอำนาจตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เย่อหยิ่งถือว่าตัวคุณมีอำนาจมีวาสนาหรือว่ามองตัวเองเนี่ยเหนือฝักคนอื่นดีกับคนอื่นนะคะ พื้นฐานเลยคุณมองว่าคุณเลิศกับคนอื่นในงานคุณมองว่าคุณใหญ่กับคนอื่นคุณเด่นกับคนอื่นนะ แต่ดวงคุณก็ดีเลิศจริงๆนี่นะดินน้ำลมไฟนะ ที่ข้างเคียงในเดือนในเดือนสิงหานี้คุณก็ ก็เดือนคุณก็ผ่านไปได้นะมีดินน้ำลมไฟนี่คือว่ามีดาบมีถ้วยมีเหรียญนะคะแล้วคุณยังถือเนี่ยคทามุ่งถูกฟ้ามือคือเป็นเป็นเชื่อมั่นนะแล้วก็มีอินเตอร์วิ ลิตี้เนี่ยคืออ่ะมีเลขแปดอยู่บนหัวนะคะไพ่นี้คือไพ่แห่งเทพนะมีเทพประจำตัวเอางี้ละกันข้างตัวเนี่ยคุณน่ะที่คุณเยอะคุณต้องทำในทางที่ถูกดินน้ำลมไฟเนี่ยมีเทพอันนี้อยู่ข้างตัวมีไพ่ชุดมีไพ่ตัวนี้อยู่ข้างตัวเนี่ยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะถ้าคุณเหมือนว่า คุณ ทำดีคุณได้เหมือนคุณมีต้องมีพลังบวก นะพลังบวกแห่งความดีถ้าคุณทำสิ่งไม่ดีสิ่งไม่ดีก็ติดลบถ้าคุณ ถ้าหมายถึงพลังบวกถ้าสิ่งไม่ดีคุณทำสิ่งไม่ดีคุณก็จะเหมือนว่าไม่ดีมา เพราะฉะนั้นจิตสำนึกของคนราศีพฤษภเนี่ยต้องต้องคิดให้ถูกนะคะเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นพลังบวกคุณให้คุณไหว้พระหรือว่าให้คุณ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางทำบุญใส่บาตรอะไรนะมันดินน้ำลมไฟนะ คือว่าถ้าคุณทำดีนะเป็นพลังบวกก็จะได้แบบว่าสิ่งที่คุณทำไว้จะได้ตอบขึ้นมานะคะเนี่ยไพ่อยู่ข้างกายแล้วไพ่อยู่ที่บน บนเนี่ยคือไพ่แห่งคนที่พ่อไงพลังแห่งพ่อหรือเทพนะเคยให้ความสุขกับคุณเขาล้มถ้วยเนี่ยตอนนี้คุณเป็นคนที่กำลังหันหลังให้คุณลืมนึกคุณหันหลังคุณหันหลังคุณถ้วยเนี่ยล้มห้าถ้วยเนี่ยที่คุณจะมีความสุขคุณกลายเป็นว่าคุณจะต้องมีความทุกข์คุณเดินให้ถูกมีไพ่ข้างเคียงก็ดีคุณมองว่าตัวคุณเก่งกว่าคนอื่นเหนือกับคนอื่นทำงานคุณก็เนี่ย มีความเด่นกับคนอื่นถึงคราวมีอำนาจเนี่ยคุณต้องใช้อำนาจที่ถูกแล้วมันจะเป็นผลดีเอาสรุปแค่นี้แล้วกันถ้าคุณอธิบายเท่านี้แล้วกันว่าถ้าคุณมีอำนาจคุณใช้ทางที่ถูกถ้าคุณมีอำนาจทางที่ผิดถึงวันคุณล้มคุณจะลำบากเพราะบางทีอำนาจของคุณไปใช้กับคนที่เขาชะตาเหนือฝ่า คุณก็จะแพ้ภัยนะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุนะชาวราศี พฤษภให้ระวังเนี่ยการงานจะระวังความสำเร็จเนี่ยถือไม่เท้าคุณจะมุ่งมั่นด้วยความสำเร็จแต่คุณจะต้องเสี่ยง เรื่องงานหรืออะไรแล้วแต่คุณจะต้องเสี่ยงเสี่ยงคุณขี่ม้าเนี่ยให้ระวังอุบัติเหตุที่ทำงานหรือให้ระวังมีปัญหาในที่ทำงานนะคะเพราะว่าคุณต้องระวังคุณควบม้าแบบคุณไม่ได้ดูเลยว่าคุณอุปสรรคอะไรนึกเป็นอะไรเพราะฉะนั้นในที่ทำงาน คุณอย่าแข็งคุณมีพลังที่แข็งทำงานเก่งก็จริงแต่คุณอย่าแข็งมากคุณจะมี อุบัติเหตุหมายถึงว่าเนี่ยม้ามันพยศขึ้นมาชีวิตก็ ประคองให้ดีนะในเดือนสิงหาชีวิตคุณสามถ้วยเนี่ยอุดมสมบูรณ์มีการสังสรรค์มีอะไรเนี่ยชีวิตคุณจะมีความสำเร็จเฮฮานะในในเรื่องการงานถ้าคุณระวังคุณใช้ชีวิตอย่างลูกรอบคอบเนี่ยความสุขคุณก็ยังมีให้คุณเหยียบความสุขอยู่นะคะ อะไรคุณก็ผ่านไปได้อุปสรรคอะอุปสรรคคุณผ่านไปได้เหมือนว่าชีวิตคุณไม่ได้ราบเรียบชีวิตคุณต้องมีอุปสรรคนะที่ความสุขเนี่ยเป็นความทุกข์ห้าถ้วยไปแล้วแต่อุปสรรคคุณยังต้องสู้อีเนี่ยหกหกคทาเนี่ยคุณยังฝ่าฟันไปได้คุณมีอัศวินขี่ม้านะม้าขาวด้วยนะอันเนี้ยมาช่วยคุณผ่อนคลายเลยที่ทำงานคุณมีปัญหาคุณมีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยคุณเพราะฉะนั้นคุณมีเนี่ย infinity อยู่ใกล้ตัวของคุณเนี่ยเนี่ยเลขแปดเนี่ย มีดินน้ำลมไฟอยู่ใกล้ตัวเพราะว่ามีทั้งบวกทั้งลบมีทั้งร้อนทั้งเย็นทั้ง ทั้งมืดมัวทั้งลมอะไรอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ใกล้ตัวคุณคุณต้องปฏิบัติให้ดีถ้าคุณมีไฟแล้วลมเขาก็มีอ่ะ คุณถ้าคุณมีไฟในตัวลมเขาก็มีมันก็จะประหืม โหมเขาเรียกโหมมีจะโหมตัวคุณให้นั่นเพราะด้วยต้องใช้พลังแห่งความดีนะชีวิตเนี่ยคุณคนหนุ่มคนสาวอยากจะเข้าวิวาห์อยากจะอะไรเนี่ยชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงตัดสินใจทางที่ดีผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่แบบว่ามุ่งมั่นเห็นแก่ตัวทำอะไรก็เพื่อตัวเองจะตัดสินใจเองอะไรเองได้ทั้งนั้นนะคะคือว่าจะแก้ไขชีวิตคุณเป็นผู้หญิงเก่งเป็นคุณแก้ไขเนี่ยมาบวกรวมกันเลยคุณผู้หญิง คุณมีราชินีพระจันทร์อยู่ในตัวพร้อมกับการกิเลสคุณอยากคุณสิ่งที่คุณอยากได้จะเป็นของใครจะเป็นอะไรคุณเย่อหยิ่งในตัวคุณในฟาร์มที่เงียบเขาอะไรเงียบขรึมอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณมีความร้อนแรงมีความเอาชนะมีความอยากได้แค่ดีของคนอื่นนะคะแต่ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีนะ เป็นเป็นแม่บ้านที่ดีเป็นคนรักครอบครัวแต่ละระหว่างรักครอบครัวคุณก็รักคนอื่นด้วยเหมือนมีความลับส่วนตัวเป็นหญิงลึกลับนะเป็นคนดีแต่เป็นหญิงลึกลับนะคะเนี่ยคุณทำให้ดีราชินีราชินีหนึ่งเหรียญเนี่ยคุณการเงินถึงไงคุณก็จะมีมาให้ช่วยมีลาภลอยเพราะความเป็นผู้หญิงเพราะความเป็นเนี่ยสามตัวเลยเนี่ยสามตัวเรียงของคุณเลยเสน่ห์ของคุณจะได้เงินจากผู้ชายจะได้เงินจากลีลาได้เงินจากแบบว่าการกระทำของคุณลึกลับแต่เหมือนว่าได้ สิ่งที่คุณได้มาเนี่ย ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นแต่คุณก็ได้ราชินีที่เห็นถือเหรียญเนี่ยแต่เย่อหยิ่งมีอำนาจราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ลึกลับ ดีจำเพาะ คนของตัวเองแต่ไม่ไม่มีความจริงใจ จำเพาะของ เดือนสิงหานะคะจำไพ่ขึ้นแบบนี้จำเป็นจะต้องทายแบบนี้เหมือนว่าคุณมุ่งมั่นอยากจะมีคู่อยากจะแต่งงานอะไรแต่การเงินของคุณหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญนี่การเงินแห่งโชคแห่งลาภนะคะคุณอาจจะโชคลาภได้ทางได้ด้วยของกำนันก็ได้หรืออย่างอื่นก็ได้ที่ว่าเป็นการการเงินเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นว่า อืม ก็ดีเนี่ยคุณลงท้ายในเดือนเนี่ยพอหลังปลายเดือนเนี่ยคุณเป็นราชินีแห่งความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นคุณเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมาสามใบนะคะแต่อันเนี้ยลงท้ายสรุปเนี่ยสิ่งที่มีอำนาจสิ่งที่มุ่งมั่นซื่อตรงคุณจะมีความสำเร็จถ้าคุณไม่ซื่อตรงไม่มีอำนาจคุณไม่มีความยุติธรรมนะนี่ถือตาชั่งถือดาบชี้ขึ้นฟ้าคือ ปฏิญาณตัวเหมือนพูดอะคุณจะต้องเนี่ย ทุกที่คุณเริ่มต้นเลยนะเดือนเดือนสิงหาทุกข์และขัดสนความที่สุขเนี่ยหรือว่าคุณอยากจะมีโชคมีลาภอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องใช้คำปฏิญาณนะ นี่คือเทพองค์ข้างบนนะคุณต้องใช้การปฏิญาณคือถือตาทำความซื่อตรงนะ สิ่งที่คุณทำมาแต่ก่อนไม่รู้ว่าเรื่องอะไรมั่งได้รับรับในแต่ละคนคุณมีความลับทางนั้นราชินีพระจันทร์ที่คุณทำไม่ดีนะรู้เท่าไม่ถึงการหรือคุณจะต้องมีการเนี่ยไหว้สัญญา นะคุณจะต้องใช้มีการว่าสัญญาสาบานเนี่ย มีความซื่อตรง ต่อเนี่ยถือดาบขึ้นฟ้าปฏิญาณตัวนะตามแต่ใครจะทำยังไงหรือจุดธูปสัญญาหรือว่าขอขมาลาโทษอะไรเงี้ยชีวิตคุณจะได้ไม่ทุกข์ร้อนต่อไปเพราะว่าคุณมีเรื่องลับๆที่ทำมาโดยที่คนไม่รู้และคุณคุณเหมือนว่า บางทีทำแต่ละคนทำไม่เหมือนกันในเธอคุณจะรู้ด้วยตัวเองว่าสิ่งนี้มันไม่ดีนะแต่คุณทำคุณจะทำว่าเย่อหยิ่งเนื้ออะไรแล้วแต่เนี่ยถ้าคุณไม่ไม่ปฏิญาณชีวิตคุณนะในเดือนนี้ก็มีทุกข์ให้คุณนะคะสำหรับใครเจอไพ่อันนี้แบบนี้คุณต้อง คุณต้องเหมือนว่า รู้สติเร็วคุณก็จะพ้นภัยได้เร็วๆนะคะสำหรับเดือนสิงหาของราศีพฤษภค่ะ